สวัสดีครับผมผมเอสเพชรวารินนะครับ หลังจากที่ลงคลิปไป ลูกไก่สายโกเซมฟาร์มนะครับ ตัวละสามร้อย ห้าร้อยนะครับ ตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับผมนี่ครับต้นสายผมนะครับไม่ได้แอบอ้างนะครับ นี่นะครับต้นสายผมนะครับ นี้จะพามาดู ที่ขังไก่ครับ นี่ครับ อันนี้ที่ขังไก่นะครับ เราใช้ วัสดุจากธรรมชาตินะครับ จากไม้ไผ่นะครับแถวบ้านเรานี่นะครับ ที่คอกไก่ผม ต้นไผ่เยอะนะครับ เพื่อนๆลองทำดูนะครับต้นทุนไม่ไม่สูงครับ ผมก็ซื้อแค่ตะปู ตะปูนิ้วยี่สิบบาท ตะปูสองครึ่งยี่สิบบาทนะครับ ตะปูก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ อันนี้ขนาดก็ ร้อยกว้าง คูณเมตรยาวคูณเมตรสูงคูณเมตรนะครับ นี่ครับ กว้างเมตรยาวเมตร สูงเมตรนะครับ เอาไว้ขัง ไก่หนุ่มได้นะครับลูกไก่ได้แม่ไก่ได้กับลูกไก่ได้นะครับขังไก่หนุ่มชำไก่หนุ่มนะครับ เพื่อที่จะลดต้นทุนในการซื้อสุ่มไก่นะครับสุ่มไก่ตอนนี้ก็ ใบละร้อยห้าสิบนะครับแถวบ้านผมนะครับร้อยห้าสิบ สองร้อย สองร้อยห้าสิบนะครับ นี่นะครับถ้าเรามีเวลาว่างเราก็สามารถทำได้นะครับ ส่วนตะข่ายนี้ก็เหลือจาก คอกไก่นะครับ นี่ครับ อันไหนเราลดต้นทุนได้เราก็ลดนะครับเพราะว่าวัสดุตามธรรมชาติเราก็มีอยู่นะครับ นี่นะครับเปิดปิดได้ครับ อันนี้ผมก็ย่อส่วนจาก เห็น ฟาร์มใหญ่เขาทำกันนะครับก็เลยย่อส่วนลงมานะครับ ต้นทุนแค่สี่สิบบาทนะครับนอกนั้นก็เป็นค่าแรงครับแรงเราเองนะครับ หยุดงานเราก็ทำได้นะครับนี่นะครับ เพื่อนๆว่างก็ลองทำดูนะครับ นี่ครับ ไม้เราก็ตีเป็น เส้นเป็นเส้นเป็นเส้นอย่างนี้นะผ่าเป็นเส้นเส้นมาแล้วก็ตอกนะครับ ต้นทุนเรา คอกนี้ก็สี่สิบบาทนะครับเพราะตะข่ายผมเหลือจากทำ ล็อกไว้นะครับ นี่นะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยครับนะครับ กว้างดีนะครับข้างในกว้างดีนะครับ หรือเราจะทำเสริมคือ มีไม้เป็นคานนะครับ ไว้ให้เขาบินขึ้นบินลงก็ได้นะครับ แล้วก็แต่งเติมเอานะครับ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรเสริมก็เม้มไว้ด้านล่างเลยนะครับ อย่าด่าแรงนะครับ ฝากติดตามเพชรวารินด้วยนะครับ ผมลูกไก่ตัวละสามร้อยนะครับ เดี๋ยวเดือนหน้ามีแบ่งแน่ครับผม สวัสดีครับ